สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะใช้มันฝรั่งนะคะ ประมาณ หัวหนึ่งหัวใหญ่ๆ หรือว่า2หัวย่อมๆก็ได้ เสร็จแล้วเราจะหั่นอย่างนี้ แล้วเราจะไปต้มนะคะ ให้เขาสุกประมาณ 70% ถึง 80% ดูได้ยังไง เวลาต้มเนี่ยนะคะ ถ้าสุกหมดเนี่ยเขาจะใส หรือไม่หาอะไรจิ้มเนี่ยเขาจะนุ่มลงไปเลย แต่ว่าถ้าสุกประมาณ 80% เนี่ย จิ้มลงไปมันจะมีจุดสะดุดอยู่ อย่าให้สุกเลยซะทีเดียวนะคะ เนื้อสัมผัสมันจะต่างกันกับที่สุกเลย ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็เอาไปตั้งไฟเลยค่ะ เราต้มมันฝรั่งไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม สุก 80% เวลาจิ้มลงไปเนี่ยนะคะ เขาจะมีจุดสะดุด เขาจะไม่แบบไอ้นี่ลงไปซะทีเดียว นี่คืออันนี้ แล้วก็ หัวหอมค่ะ 2 หัว ซอยธรรมดา ซอยบางๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปผัด ไม่ใส่หัวหอมได้ไหม ไม่ใส่หัวหอมได้ ใบพาสลีย์ค่ะ นิดนึงเล็กน้อย ซอย ไม่มีใบพาสลีย์นะคะ ใช้ผักชีบ้านเราอะได้ เอาทุกอย่างรวบมาไว้ที่จานก่อนค่ะ เพราะว่า เราจะใช้ที่ขูดชีสนะคะ เอามันฝรั่งเนี่ยแหละค่ะมาขูด จะใช้เป็น เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ก็ได้ มีนาใช้เป็นเส้นเล็กนะ ถ้าใครอยากเห็นเหมือนกับว่ากินแล้วเห็นเนื้อ texture ใช้เป็นเส้นใหญ่อะใช้เป็นเส้นใหญ่ก็ได้ เนี่ย ขูดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กระทะนะคะ ตั้งไฟใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ เพราะว่า สักประมาณ2ช้อนโต๊ะ วันนี้มีนาใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เขานุ่ม ติดพาสลีย์หน่อยช่างมันเถอะนะ ผัดให้เขานุ่มๆ พอเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของ มันฝรั่งลงไป ปรุงรสด้วยผงปาปริก้านะคะ หรือว่าพริกป่นก็ได้แบบไม่เผ็ดอะแล้วก็เกลือเท่านั้นเองอ่ะเกลือพริกไทย จบพริกไทยค่ะ เกลือค่ะ ไม่ต้องผัดมากนะคะ แล้วก็ แค่พอเข้ากันแบบนี้ มันจะออกเค็มปลาแรมปลาแรม ใส่พาสลีย์ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็น แล้วปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเย็น เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของแป้งกันนะคะ ดูนะคะง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียส นมค่ะ นมอุณหภูมิห้องธรรมดา หรือนมเย็นก็ได้ วันนี้อากาศร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นมีนาจะไม่ใช้นมอุ่นนะ หรือว่าถ้าใครจะใช้นมอุ่นก็ได้ 1ถ้วยตวง ยีสต์นะคะ 1ช้อนชาใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย ใครอยากให้ไอตัวขนมปังมีรสหวาน ก็ใส่ไปสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะ แต่ว่ามีนาก็กะว่า ใส่ไปนิดเดียวอะค่ะ เพราะว่าคนตุรกีกิน 1ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำมันพืชค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำมันมะกอกก็ได้ อย่าใส่เนยละลาย ใส่เนยละลายไม่ได้ เพราะว่ามันคนละสูตรกัน แป้ง 1ถ้วยตวงแล้วนะ แป้งใส่ไปก่อน เล็กน้อย ยังไม่หมดนะคะ นี่คือถ้วยตวงที่2นะ เดี๋ยวสรุปแป้งให้ฟัง เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา กะเอา เสร็จเรียบร้อย นวดทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันเป็นพอ ไม่จำเป็นต้องขึงเป็นฟิล์มนะคะก่อนอื่นขอคนให้ดูก่อน แป้งใส่ไปหมดเลย 2ถ้วยตวง อาจจะใส่มากกว่านี้ด้วย ที่ตีหัวตะขอนะคะ หรือไม่ก็ใช้มือนวดธรรมดา แล้วก็ เราก็นวดแป้งแล้วนะคะ ให้แค่พอเข้ากันแบบนี้ แป้งนะคะ สรุปใช้ประมาณ2ถ้วยตวง เกือบเกือบครึ่ง ใช้ไม่ถึงก็ได้ มันอยู่ที่ นมที่เราเท เดี๋ยวมีนาจะให้ดูเนื้อแป้ง เนี่ยเห็นไหมคะว่าเนื้อแป้งเขาจะหนึบหนึบติดมือหน่อยนึง เอาแค่นี้ค่ะ แป้งก็สรุปใช้ประมาณเกือบเกือบ2ถ้วยตวงครึ่งนะคะ ใครจะแบ่งทำครึ่งสูตรก็ได้นะ วันนี้มีนามีแขก มีนาก็เลยทำแผ่นใหญ่หน่อย อันนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่า พักแบบนี้แหละ ประมาณ 50 นาที วันนี้ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นกระทะ ใครที่ซื้อของมีนาไปแล้วอีกแล้วใช่ไหม งัดขึ้นมานะ มีนาถอดด้ามค่ะ ถอดด้ามออกเพราะว่าเนี่ยมันจะถอดด้ามได้ ถอดด้ามออกนะคะ เพราะว่าจะได้เอาเข้าเตาอบได้ ตัวนี้เป็นกระทะแร่หินแกรนิตนะ ใช้มาประมาณ 5 ปีแล้วมั้งคะ ตั้งแต่ทำช่องอะตัวเนี้ย ถ้าใครเป็น FC เก่าจะรู้เลย ยังใช้อยู่นะคะ เอามาทำพิซซ่าได้ค่ะ เพราะว่าเขาเอาเข้าเตาอบได้ แผ่นนี้ มันจะกว้างประมาณ 35 เซน เราจะใช้ถาดไหนก็ได้ จะถาดเหลี่ยมก็ได้ แล้วมาทำเป็นวงกลมได้เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ก็ขอทำเป็นอันนี้เลยละกัน ทาเนยนะคะ หรือมาการีน เดี๋ยวเราจะตัดแป้งนะคะ ออกเป็น2ก้อน หรือว่าถ้าสมมติว่าใครทำถาดเล็กจะตัดออกมาเป็น4ก้อนก็ได้ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ อยู่ที่ความหนาบางของแป้งที่เราอยากได้นะคะ แป้งนะคะ แล้วก็รีดให้เป็นแผ่นกลมเลยค่ะ ทั้งสองอัน ให้เป็นแผ่นกลมเท่ากับตัวพิมพ์ของเรา มันจะบางหน่อยก็ไม่เป็นไร ดูนะคะ หลายคนจะถามว่า เอ๊ะ เราฉันจะเอาแป้งออกยังไง เอาแขนพาดไปอย่างนี้ นี่เห็นไหม มันจะออกมาอย่างนี้ วางค่ะ เห็นไหม เอาแค่แบบพอดีวง เรียบร้อย เกินวง <laughs> เรียบร้อย ไม่เป็นไร อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ ตัวมันฝรั่งตัวนี้ค่ะ มีนาจะผสมชีส นี่คือมอสซาเรลล่าหรือเชดดาร์ชีสก็ได้ค่ะ เอาที่ขูดชีสขูด แล้วก็ผสมรวมกัน แบบนี้ ใส่ลงไปค่ะ โรยลงไป แล้วมีนาก็จะเอาอีกแผ่นมาปิด อร่อยมากค่ะ อร่อยที่สุด อีกแผ่นนะคะ อย่างนี้ ดึงมัน ให้เขาปิดพอดีกัน แบบนี้แล้วเราก็เก็บขอบเลยค่ะ เก็บแบบพายอ่ะ เก็บแบบไหนก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ อีกประมาณ 30 นาทีแล้วค่อยไปอบกันค่ะ เดี๋ยวหาอะไรคลุมไว้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาด้วยไข่แดง ใครจะทาด้วยไข่แดงผสมนมก็ได้ ผสมนมเลยแล้วกัน <laughs> ผสมนมให้นิดนึง อ่ะ ทำไมไม่ผสมในนั้นใช่ไหม เนี่ยค่ะ เราก็ทำอย่างนี้เลยเอาง่ายๆ ผสมนมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทาอบนะคะ ที่ไฟ 180 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ตัวนี้จะอบให้สีเข้มๆนะ ถึงจะสวย มีนาถึงได้ผสมนมนิดเดียวไง บางคนไม่ผสมนมก็ได้เช่นเดียวกัน คนตุรกีเขากินกันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยงาขาวหรืองาดำก็ได้แล้ว แต่ใครชอบไม่ชอบ งานี่คั่วไหมยังไม่ได้คั่วค่ะ เอาเป็นงาคั่วก็ได้ ก่อนอบ กรีดตรงกลางหน่อยนึง ให้เขาไม่พอง อบชั้นล่างนะคะของเตาอบแต่ไม่ใช่ล่างสุดนะอ่ะ อบออกมาแล้วค่ะมีนาอบ25นาทีนะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างตัวนี้นะคะ เห็นข้างล่างไหมคะข้างล่างเขาก็เหลือง ข้างล่างเขาก็เหลืองนะอ่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนร้อนๆนะคะเราจะทานกันเลย เราก็ตัดนะคะแบบนี้ ก็มีนาเป็นหวัด เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะให้ดู ว่าออกมาแล้วเป็นอย่างไรออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ น่ากินไหมยังไงฝากกดไลค์ นี่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้ามีนาบอกเลยว่าตัวนี้อร่อยมากแป้งเขาจะนุ่มๆค่ะแต่ว่าแป้งเขาจะบางลองดูนะเห็นไหม ราคาสวัสดีค่ะ นี่ราคาเวลาเสิร์ฟแขกอ้อใครอยากได้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมีนาขอเช็คราคาสักครู่แล้วมีนาจะส่งไปนะมันเหมือนกับว่าเอาไว้ที่ตัดแบบตัดพิซซ่าตัดพวกอะไรพวกเนี้ยทุกคนจะเห็นมีนาใช้บ่อยถ้าใครอยากได้ตรงนี้มันเป็นคมอยู่ถ้าใครอยากได้นะ ที่ไทยไม่มีขายนะคะตัวนี้ ของตุรกีค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเรื่องราคานะคะน่าจะสัก400-500อ่ะมีอ่ะเพราะว่าตัวนี้ขนาดมีนาซื้อยังแพงอยู่เลยอ่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อยหลังไมค์กันมานะถ้าใครอยากได้นะคะ